พอเราถึงขั้นตอนที่เราปูกระเบื้องแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวเลเซอร์ใช่ไหมครับเพื่อยิงแล้วก็หาระดับอะไรต่างๆนู่นนี่เนี่ยปรากฏว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูปัญหานะตอนแรกที่เราหาระดับกันไว้ตามปกติเนี่ยคือมันเป็นเส้นที่เราตีเตาข้างล่างนะครับเป็นเส้นล่างนะครับมันก็จะมีระดับที่เผื่อปูนกาวปูกระเบื้องอะไรอยู่มาสักเซนครึ่งสองเซนอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอเราไล่ระดับเส้นล่างไปนะครับไล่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 ไปพอมาถึงหน้าประตูตรงนี้ก็จะเห็นว่าไอ้เส้นล่างเนี่ยมันเสมอระดับพื้นพอดีเลยแบบนี้มันแปลว่าอะไรครับมันก็แปลว่าพี่ช่างที่เทปรับระดับพื้นของบ้านหลังนี้เอาไว้เนี่ยเทแล้วมันลาดเอียงหรือว่ามันตกท้องช้างหรือว่าระดับมันไม่เท่ากันนะครับดูระยะตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันจะหนาอยู่ประมาณสักสามเซนครึ่งกับโซนที่อยู่หน้าประตูตรงนั้นน่ะคือเส้นเนี่ยติดกับพื้นไปเลยวิธีแก้ปัญหาเราก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มระดับของกระเบื้องให้มันสูงขึ้นนะครับเราก็ต้องเอาจุดอ้างอิงจากขอบประตูด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นหลักไว้นะครับแล้วก็ไล่ระดับเป็นแนวระนาบมาเข้ามาข้างในแบบนี้มันเลยทำให้ไอ้พื้นที่ต้องปูกระเบื้องข้างในเนี่ยมันจะหนาขึ้นนะครับตรงส่วนที่เรายกระดับขึ้นมาเนี่ยเป็นความหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนเนี่ยเราก็ปูด้วยปูนกาวปกติถูกไหมครับแล้วก็ไล่ปูด้วยปูนกาวไปนะครับไล่ปูไปจนถึงส่วนพื้นที่มันเป็นความหนาประมาณสามเซนครึ่งแบบนี้เราจะใช้วิธีการปูแล้วปรับระดับไปพร้อมกันด้วยวิธีการปูแบบปูนเปียกนะครับซึ่งก็จะดีกว่าปูขุยหนูอยู่นิดหน่อยนะครับก่อนที่เราจะลงปูนเปียกลงไปบนพื้นเพื่อเราจะปูกระเบื้องหรือปรับระดับอะไรพวกนี้เราก็ต้องลาดปูนกาวลงไปก่อนนะเพื่อให้แบบว่าชั้นปูนใหม่ปูนเก่าเนี่ยมันติดกันหรือว่าเพื่อนๆจะใช้พวกน้ำยาประสานคอนกรีตอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ